ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่องCrypto Moon เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวเกี่ยวกับเหรียญลูน่านะครับDo Kwon แก้ไขข้อเสนอการ Hard Fork Terra 2.0 จะสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนหรือไม่นะครับ โดย Do Kwon CEO ของ Terraform Labs ได้แก้ไขข้อเสนอในการรื้อฟื้น Terra Blockchain ท่ามกลางการโหวตว่าควรนำมาใช้หรือไม่สำหรับการโหวตจะสิ้นสุดลงในวันพุธที่ 25 นี้นะครับหลังจากการล่มสลายของ TerraUSD Stablecoin ทำให้ Do Kwon CEO ของ Terraform Labs ได้เสนอแผนงานใหม่ ซึ่งข้อเสนอให้สร้างโทเค็น Luna 2.0 บนบล็อกเชนใหม่ วันนี้เขาได้แก้ไขข้อเสนอ แม้ว่าแผนเดิมนั้นจะผ่านการลงคะแนนแบบ on-chain แล้ว แต่ยังคงเรียกสิ่งนี้ว่าการเกิดใหม่ โดยเขาได้แก้ไขค่าพารามิเตอร์การกระจายบางส่วนเพื่อรองรับความคิดเห็นของชุมชน ข้อเสนอแรกการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ช่วยลดการกระจายโทเค็น Luna 2.0 ให้กับผู้ถือ UST ที่มีโทเค็นของตนถูกเดิมพันบน Anchor เมื่อเกิดการ depeg ส่วนแบ่งการจัดจำหน่ายของพวกเขาจะลดลงจาก 20% เป็น 15% ข้อที่ 2 ควอนได้กล่าวเปลี่ยนแปลงการให้สิทธิ์สำหรับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียส่วนประเภทที่ได้รับการเสนอให้รับส่วนแบ่งของโทเค็นใหม่ โดยควอนได้เพิ่มการปลดล็อกโทเค็นเริ่มต้นของการจัดสรรโทเค็น Luna 2.0 จาก 15% เป็น 30% โดยที่ 70% ที่เหลือจะถูกล็อกเป็นระยะเวลา 2 ปี เป็นเรื่องปกติที่ข้อเสนอจะได้รับการแก้ไขท่ามกลางการลงคะแนนแบบออนไลน์ นี่คือสาเหตุที่เป็นการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันของควอนทำให้บางคนที่ตั้งคำถามถึงความถูกต้องของมัน โดยชุมชนได้กล่าวว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงในข้อเสนอจะต้องดำเนินการล่วงหน้าไม่ใช่ระหว่างการลงคะแนนแบบนี้ นักวิเคราะห์และนักวิจารณ์ของ Terra เน้นย้ำถึงความจริงว่าข้อเสนอใหม่ควรมาพร้อมกับการโหวตครั้งใหม่ และได้กล่าวว่าคุณจะแก้ไขข้อเสนอสำคัญระหว่างการลงคะแนนกลางได้อย่างไรในเมื่อคนส่วนใหญ่โหวตแล้ว อย่างไรก็ตามข้อเสนอเดิมของควอนเห็นว่าคะแนนเสียงส่วนใหญ่กว่า 80% เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ โดยมีเพียง 15% เท่านั้นที่ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลง พร้อมบอกว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าลงคะแนนสำหรับข้อเสนอของควอนจะผ่านไปหรือไม่ เนื่องจากมีเวลาเหลืออีก 4 วัน หากเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยเกิน 33.4% ข้อเสนอทั้งหมดจะถูกยกเลิกทันที แม้ว่าจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ตรวจสอบความถูกต้องเป็นส่วนใหญ่ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารอัปเดตลูน่าในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ